มื้อนี้ก็เลี้ยงงัวคือเก่า หลังจากไปสัมมนาร้อยเอ็ดกับประธานกลุ่มเกษตรกรอำเภอตระการพืชผล ไปสัมมนาอยู่ 2 มื้อ เสริมสร้างศักยภาพประธานกลุ่มเพิ่นน่ะบ่ ไปนอนร้อยเอ็ด ไปกินข้าวร้อยเอ็ดอยู่ 2 มื้อ กลับมาก็มาเลี้ยงงัวคือเก่า <laughs> ปล่อยงัวเลี้ยง มื้อใดฝนบ่ตกก็ปล่อยออกมาเลี้ยงจั่งซี้ละ มื้อใดฝนตกก็ไว้ในคอกงัว 10 กว่าโต งัวพื้นบ้าน งัวไทยกี้กระโดน เลี้ยงงัวคือเก่า มาหยังนี่ ดื้อคักได้อีนี่ นี่ไล่มัน สิมาหมุนหัว กินข้าว ไป ขึ้นไป ไป ไปหาหมู่พุ้นไป เดี๋ยวก็เอาเข้าคอกแล้วไป ลอยไว้คัก คนเลี้ยงงัวก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ระวัง อีกจัก 30-40 มื้อพุ้นจั่งสิได้เกี่ยวข้าวออก นี่ข้าวกำลังมันสิกินข้าวแถวนี้ แน่ มาหมุนหยังนี่ ไปอีขาว นี่ก็อีขาว เอิ้นอีขาว อีขาว ไป อันนี้กั้นล็อกไว้เลี้ยง ไว้ปล่อยมันกินหญ้า อาทิตย์หนึ่ง ปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งก็ยาวขึ้นมาเล็มกินเมื่อวานนี่ครับ นี่เขาเลี้ยงซ้ำสอง มื้ออื่นบ่เข้ามาแล้วมันจักความคือกันจังว่า อันนี้เป็นนาข้าว เกี่ยวข้าวแล้วนี่อีก 40 มื้อจั่งสิได้ปล่อยมันลงกินนี้ กินฟาง ดูแลมันไปนี่แหละ <laughs> เฮ็ดจั่งใด มันได้มาเกิดนำแล้ว งัวก็ถืกถืก เอากำลังใจซอยเด้อ พวกเลี้ยงงัวเด้อ เอากำลังใจซอยหลายๆ อดทนเอา อดทนเอา จักหน่อยก็เป็นราคามาดอกครับ อดทนเอา เลี้ยงงัวพื้นบ้านนี่จั่งบ่ได้ยาก ให้เฟืองให้หญ้า บ่ต้องให้หัวอาหาร ลงทุนมีหญ้าส่ำใดก็ให้มันกินส่ำนั่นแหละ ก็บ่อ้วนปานใด พอปานกลาง เลี้ยงไปนี่ล่ะ โชคมาวาสนาช่วย อาจสิได้ขยับขึ้นมามีราคาครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ แล้วคลิปหน้าสิลงมาเบิ่งอีก เลี้ยงงัวคือเก่านี่ล่ะ